สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับนะ สู่ช่องนิดประสาทรถดำซิ่งครับ วันนี้มาเทหินหนึ่งเที่ยวฮะ ทางก็จะเละๆหน่อย จะติดป่ะเนาะ วัดดวงครับพี่น้อง วัดดวงดู แจ๋วแจ๋วแจ๋ว <laughs> เกือบติดเหรอ ก็ไม่ติด วะ ลิงเหรอ จมอ่ะครับ <laughs> แจ๋วแจ๋ว มีกันลอนมาด้วยพี่น้อง แจ๋ว ทำร้างเหรอ
แรงเลย กลับรถก่อนเลย
เนี่ยไปเจีย
งามเลย น้อยตุ้มเต้นบานตึกตะลุก สระตุ้ม
นู่นนะ จะเตรฟ้านี่ จะเตรก็จะโลกนี่ เวยนกเนาะ เวลาออกมาจะได้ไม่ต้องเปื้อนล้อ เกือบติดนะครับ พี่น้องครับ เกือบติด แจ๋ว แจ๋ว เย้ บะแซงมาโนไปโยได้เลย มาปะนอไทย เนี่ยถ้าไม่ให้เปื้อนล้อมันต้องใส่ตรงนี้นี่ปูแต่นี่เลยนี่
บาปพี่น้องเลย นี่นะ บาปไปตรงหมดเลย
ตรงนี้เที่ยวหนึ่งพอดีเลย ถ้าเทแต่ตรงนี้ก็
อ๋อนี่เรียกว่าในรถ
เลี่ยง
กันลึกกองตุกองงอยหมดตุกฟีลิงเนี่ยพอ
แต่ความจริง จวดหัวทมจึงเนาะ อาจจะได้เฮิม แค่ทมเจ อันอะไรที่ ลิ
เดี๋ยวเตะตะกับ กูจีได้ไปตรงหมดกับเลย
เอ้ เปียนู่นนะเบีย ได้เฮิมนะแต่บางเพลงตะโมเวียนอันนี้อยู่
อ๋อมันกู
มาช่วยซื้อหน่อยไม่ซื้อกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทักทายไปถึงท่านผู้ชมที่ เคารพรัก <laughs> ยังอยู่กันเหมือนเดิมนะ
ส่งในลงเลย
สบายดีกินข้าวอิ่มท้อง ไม่ได้ลงทริปไม่ได้เจอกันนาน คิดถึงจังเลย <laughs> ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า วันนี้เราอยู่บนรถนะมีพลขับมาขับแทนไม่ต้องขับแล้วทุกวันนี้ ผมแทบจะเป็นอากาศแล้วไม่มีความหมายแล้ว <laughs> โดนก็ยึดอำนาจไปหมดแล้ว ผมว่าประชาธิปไตยอยู่ไหนเนี่ย ไอ้นี่มันอยู่ในระบบอะไรเนาะ วันนี้ได้มาเทหินที่บ้านพลวงนะครับ บ้านพวงบอก
ตีบ้านสมิธ
อ๋อ
อ๋อนี่เท่าไรนะ
ฮะ โอ้มัน อยู่บ้านเสม็ดนะฮะ
อยู่ตรงยังไงก็พยาบาล
อำเภอประโคนชัยตำบลบ้านไทรเนาะ อ๋อ
นาดินเลย
นี่เป็นรถ
เนี่ยขุดร่องทำประปานี่ วันนี้ก็ได้มาเทงานหินหนึ่งเที่ยวนะแล้วก็ แถมอีกหนึ่งเที่ยว
แจ๋ว
แต่คิดตังค์นะ <laughs> ก็ช่วงหน้าฝนก็ต้อง ทำใจนิดนึงนะแต่ช่วงหน้าฝนงานเยอะนะ งานถนนในชอบมีช่วงหน้าฝนนะ สังเกตดูได้แล้ว วันนี้ผมก็อยู่บนรถนะ เสียงอาจจะดังๆนิดนึงมันจะก้องก้องหูนะ วันนี้เรากำลังจะเดิน กำลังจะเดินทางไปประโคนชัย ไปขนไม้
โอ้ย
นั่นน่าจะเป็น123หรือเปล่า
อันนี้นะ120
ก็สวัสดีทักทายไปถึง คนบ้านไกลนะ
โอ้ย
ที่เป็น FC นะ ยังจำกันได้หรือเปล่า <laughs> ทำอะไรเนาะทำคนเดียวเนาะ ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะวันนี้ก็มีผู้ช่วยมาด้วยนะ ผู้ช่วยตุ้ม แล้วก็ ท่านผู้ใหญ่วาม
เอามึงเองก็กำนัน
ผมนี่เป็นว่าที่กำนันนะ ผู้ใหญ่วาบนี่รู้จักคนเยอะนะ รู้จักไปทั่วเลยไปบ้านไหนก็รู้จักเป็นคนอัธยาศัยดี ร่าเริง เรียกอะไรนะ มนุษยสัมพันธ์ <laughs> เป็นคนอุปสัยร่าเริงนะเข้าได้ทุกคนนะ เข้าไปคุยเรื่องงานเรื่องการนะสามารถพูดได้ทุกคนเลย วันนี้ก็ เหมือนกับมาปรึกษาปัญหาอะไรไม่รู้นี่ วันนี้เรากินเฮลนะ ไม่ใช่เฮลเนาะ ภาษาไทยเขาเรียกว่ากลอยนะ ภาษาเขมรเขาเรียกว่า กระดุยไง เหมือนเวลาเขาเรียกมาก็มาว่าซีกระดุย บางคนก็ไม่กล้ากินนะเพราะว่ามันมีพิษ มันจะทำให้เมา แต่บางคนก็กินได้นะเพราะว่าเขา ทำมานี่โอ้เขาทำจนสะอาด ปราศจากยาพิษกินได้ปลอดภัย ตอนไปเอาหินก็เราแวะ สี่แยกบ้านเจริญสุขแล้วก็ซื้อของหวานนะ ของป่าด้วยมีทั้งเห็ด อะไรไม่รู้
มีอันนี้ด้วย
แล้วก็ ทำไมไม่กินจ้ะ เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะข้าวอะไรเนี่ย เนี่ย เหมือนกับทำกับไอ เหมือนกับแหนมอ่ะแต่เหมือนยำนะ เนี่ย เขาบอกว่าอร่อย ลืมเลยยังไม่ได้กินเลยเพราะว่าไม่ได้ช้อนมา แล้วก็ขนมหวานนะครับพวกนี้ ช่วง มันไปช่วงนี้ขนมหวานไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยครับเลย ผมนอนเนี่ยความน้ำตาลแทบจะขึ้นเลือดเลยนะ
ตาลขึ้นตา
มดยีขึ้นตาเลยตอนเช้าเนี่ยต้องเอาครีมมางัดมดออกแล้วนี่ ตาลมันเยอะ <laughs> โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ไร้สาระมามากพอแล้ว <laughs> เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวไปเอาหินอีกสักรอบหนึ่ง พอดีเจ้าของบ้านเห็นหินแล้วติดใจนะ หินนี่หวานกรอบอร่อย <laughs> โอเคนะครับสวัสดีครับ